สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
BRR Talk เนื่องจากวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรก เราจึงจะมาพูดคุยในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกันค่ะ พบกับดิฉัน นางสาวจิราพัชชมศาสตร์และ
ดิฉัน นางสาวพิชยาภานพเกตค่ะ
เราสองคนจะมาเป็นพิธีกรหรือตัวแทนของท่านค่ะ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ คือนายชาติชายฟักสุวรรณหรือผู้อำนวยการแสนน่ารักของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ ซึ่งท่านได้ย้ายมาจากโรงเรียนพนมอดุลวิทยา และได้มาประจำการที่โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ของเรา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ค่ะ ซึ่งถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยท่านจะเกษียณอายุราชการเมื่อปีนี้ค่ะ ในปีนี้ค่ะ
เอาละค่ะ เรามาพูดคุยกับท่านผอ.กันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่ท่านได้ย้ายเข้ามาท่านรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
คือโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์เนี่ยเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด
ค่ะ
ก็ ความรู้สึกของครูที่ได้มาอยู่โรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์เนี่ยก็มีความภาคภูมิใจ ก็เป็นคน เกิดแปดริ้ว นะครับแต่ว่า เกิดที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวในสมัยนั้นนะไม่สามารถที่จะ มาเรียนที่โรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ได้ เนื่องจากว่าการคมนาคมในสมัยนั้น อำเภอบางน้ำเปรี้ยวต้องอาศัยเรืออย่างเดียว เมื่อเรืออย่างเดียวก็มากว่าจะถึง แปดริ้วเนี่ยครึ่งวัน ก็ไม่สามารถจะมาเรียนได้
ถือว่านานนะคะ
ก็เป็นคนที่ จะพูดได้ว่าวาสนาน้อยไม่ได้เรียนที่แปดริ้วเลย ต้องไปเข้าไปอาศัยเรียนที่หนองจอกแล้วก็เข้าไปเรียนกรุงเทพ ก็ภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาส เข้ามา มีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ในช่วงเวลาที่ เพียง สิบห้าเดือน นะครับ
ค่ะ
ความรู้สึกที่ได้เข้ามาภายในโรงเรียนแตกต่างจากที่ท่านคิดไว้ไหมคะ
ความคิดตรงนี้ ถามว่าแตกต่างไหม จากประสบการณ์ที่ครูได้ ผ่านมาสี่โรงเรียน นะสี่โรงเรียนเนี่ยก็เป็นโรงเรียน ขนาดเล็ก แล้วก็มาใหญ่พิเศษที่พนมสารคามพนมอดุลวิทยา โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ ก็เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ แล้วก็มีอายุที่ ยาว มากที่สุดในจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสามปีก็มีความแตกต่าง แต่ความแตกต่างเป็นความแตกต่างในสิ่งที่ดี ที่น่าภาคภูมิใจของชาวแปดริ้วก็คือโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์นั้น มีสิ่งดีอยู่หลายสิ่ง สิ่งแรกก็คือ บรรดาผู้บริหารทุกคนที่มาเป็นผู้บริหารของโรงเรียนเบญ คณะครูที่เป็นครูเก่า ทุกยุคทุกสมัยก็ได้ช่วยกันสร้างสมตรงนี้ไว้เป็นอย่างดี ส่วนที่สองก็คือนักเรียนที่เป็นนักเรียนโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ ก็ล้วนแต่เป็นคนคนเก่งของ ของคนในจังหวัดฉะเชิงเทราเพราะว่าโรงเรียนเบญ ของเรานั้น การคัดเลือกนักเรียนเข้ามาสู่โรงเรียน เป็นการคัดเลือกด้วยความสามารถโดยแท้ แล้วก็ได้วางพื้นฐานตรงนี้ไว้เป็นแบบอย่างของโรงเรียน ทุกโรงเรียนในประเทศไทย ในการตรวจสอบตรงนี้อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนดีก็คือ การปลูกฝังให้ นักเรียนที่จบจากตรงนี้ไปเนี่ย มีความรัก ความกตัญญูต่อโรงเรียน กลับมาช่วยเหลือตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจและเป็นสิ่งที่ที่ดีของโรงเรียนเบญ
แล้วการทำงานภายในโรงเรียนมีอุปสรรคยากน้อยอย่างไรบ้างคะ มีเวลาที่ท่านเหนื่อยหรือว่าท่านท้อบ้างไหมคะ
คือ คือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครูคิดว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยทุกอย่างมันจะต้องมีปัญหา แต่ปัญหานั้นมันไม่ได้มีไว้เพื่อเพื่อ วิตกกังวล แต่ปัญหามันมีไว้เพื่อที่จะแก้ไข ให้ดี ถ้าตรงไหนไม่มีปัญหาเนี่ยครูว่าตรงนั้นมันมันตายไปแล้วนะ สิ่งตรงนั้นมันจะไม่มีอะไรที่มันจะพัฒนา แต่ ครูเชื่อมั่นว่า ปัญหาทุกปัญหาของโรงเรียนเบญเนี่ยสามารถที่จะแก้ไปได้เนื่องจากว่าเรามี ส่วน ส่วนร่วมในการที่จะช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็น ท่านรองผู้อำนวยการ หัวหน้ากลุ่มสาระ บรรดาครูบาอาจารย์ สมาคมศิษย์เก่าสมาคมผู้ปกครองและครู ตลอดจนเครือข่ายและที่สำคัญที่สุดก็คือลูกๆเบญจมะทุกคน ล้วนแล้วแต่ ให้ความร่วมมือในการที่จะช่วยกันแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรครูว่า มันเป็นเรื่องเรื่องเล็กปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กลุ้มนะ
โอเคค่ะ
แล้วตั้งแต่รับตำแหน่งมาจนถึงวันนี้ทำงานได้ตามเป้าหมายมากน้อยอย่างไร และก็ทำแผนงานต่อไปจะมีโครงการอะไรบ้างคะ
คือครูเองเนี่ยบอกแล้วตั้งแต่ต้นว่ามีโอกาสเข้ามาอยู่ในเนี้ยสิบห้าเดือน ในระยะเวลาอันสั้นเพราะฉะนั้นในส่วนที่อยากจะ ทำก็คือในส่วนที่จะช่วยพัฒนาตรงนี้ให้ดียิ่งขึ้น ก็ สิ่งที่ได้รับความร่วมมือจากครูบาอาจารย์ก็คือในส่วนที่จะมาช่วยกัน สร้าง ให้ สิ่งที่ทำมาแล้วเนี่ยให้ประสบความสำเร็จ นะก็ ในปีที่แล้วเนี่ยวงโยธวาทิตของเราก็ได้รับถ้วยพระราชทาน ประเภทขอ นะครับในส่วนของ ชักเขย่อ ก็ไปได้ที่สามในระดับโลกที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยครูว่ามันไม่ใช่ความสามารถของครูหรอกแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ โรงเรียนได้มีบุคลากรแล้วก็ได้สะสมผลงานตรงนี้แล้วก็ได้ฝึกฝนโดยเฉพาะอย่างยิ่งวงโยธวาทิตเนี่ยต้องยอมรับว่าลูกๆทุกคนเนี่ยมีความอดทนมีความมานะวันหนึ่ง ตอนเย็นเนี่ยครูเดินมา พบกับนักเรียนวงโย สี่ห้าคนกลุ่มหนึ่งก็ถามว่าลูก ไปแข่งเที่ยวนี้มันมีห้าทีมนะ ลูกอยากได้ที่เท่าไหร่ เขาตอบครูว่าได้ที่หนึ่งโดยเขาไม่ได้คิดไม่ต้องคิดเลยเขามีความตั้งใจเพราะฉะนั้นความสำเร็จเกิดจากความร่วมมือของพวกเราทุกคนถึงจะเกิดเป็นผลสำเร็จ
คนค่ะ ค่ะโอเคค่ะต่อจากนี้นะคะดิฉันขอสอบถามเรื่องสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนหน่อยนะคะ ค่ะท่านคิดอย่างไรกับบรรยากาศภายในโรงเรียนเราคะอาทิเช่นบรรยากาศภายในห้องภายในโรงเรียนและก็การเรียนการสอนค่ะ
คือบรรยากาศภายในห้องนะการเรียนถ้าพูดถึงการเรียนการสอนเนี่ยครูเองมีความเชื่อมั่นว่า คณะครูทุกคน มีความตั้งใจที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยให้กับลูกทุกคนอย่างเต็มกำลังความสามารถ แล้วใน บรรยากาศ ในห้องเรียนเนี่ยในขณะนี้ เราได้รับความ อนุเคราะห์จากสมาคมศิษย์เก่าเนี่ยได้มาทำห้องเรียนที่เป็น smart classroom เนี่ยจำนวนมากแยกตามกลุ่มสาระทุกกลุ่มสาระเพราะฉะนั้นบรรยากาศที่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะเป็นสื่อ ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยครบถ้วน
ค่ะถือว่าครบถ้วน
ดีกว่า โรงเรียนอื่นอย่างมากนะครับแต่ส่วนที่จะเป็นบรรยากาศที่น่าจะต้องช่วยกันจากลูกๆก็คือเรื่องของการรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยซึ่งในปีนี้เนี่ย เราจะให้พวกเราได้มีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกันรักษาบรรยากาศของห้องเรียนให้มันดียิ่งขึ้น นะครับก็ ก็เดี๋ยว ได้วางแผนไว้แล้วว่า ในส่วนของพวกเราจะต้องช่วยกัน แล้วก็ทำให้บรรยากาศไม่ว่าจะเป็นในห้องนอกห้อง ตลอดจนบริเวณ ลูกจะเห็นนะครับว่าโรงเรียนเบญเราเนี่ย มันเป็นโรงเรียนเปิดประตูใหญ่ไม่เคยปิดเลย
ใช่ค่ะ
ผู้คนเข้ามาในโรงเรียนเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นผู้คนเนี่ยเข้ามาบางบางคนเนี่ยเข้ามาเป็นประจำแต่บางคนเข้ามา ชั่วครั้งชั่วคราว ไอ้เวลาที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะมองเห็นภาพของโรงเรียนเรา ถ้าภาพเป็นโรงเรียนที่ ไม่สะอาด ไม่สวยงามเขาก็จะไปตำหนิพวกเราได้ว่า เป็นโรงเรียนที่ ไม่สะอาด
โอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนเบญเราอยากให้ผู้คนเขาว่าเรา หรืออยากให้เขาชมเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันที่จะช่วยกันรักษาบรรยากาศตรงนี้
โอเคค่ะ ค่ะแล้วก็โครงการที่ท่านได้กั้นสนามแบดหนึ่งคอร์ตนะคะมีแนวทางว่าจะใช้พื้นที่ในการทำอะไรคะแล้วจะส่งผลต่อพื้นที่สนามแบดไหมคะ
คืออย่างนี้ การอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะต้องเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ลูกๆจะเห็นว่าอุปกรณ์อะไรของโรงเรียนเราเนี่ยจำนวนมาก บางทีโต๊ะ ตั้งตากฝนเสียหายนะอันนี้ก็มาจากเงินภาษีก่อนทั้งนั้นนะ ที่เราต้องกั้นตรงนี้ก็เพื่อที่จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ก็เข้าใจนะครับว่า มันกระทบต่อคอร์ตแบตไปหนึ่งคอร์ตก็กำลังที่จะดูเราได้ของงบมาในเรื่องของการสร้าง บ้านพักเป็นแฟลตเมื่อได้มาเนี่ยก็จะต้องรื้อ บ้านพักเก่าแล้วก็สร้างแล้วก็ขออาคารเรียนไปด้วย เมื่อรื้อตรงนี้มันก็จะต้องมาเพิ่ม ต่อไปเนี่ยอาจจะทำโดม ตรงโรงพละเนี่ยให้มันใหญ่เราก็จะมีพื้นที่
ค่ะและท่านอยากให้นักเรียนภายในโรงเรียนของเราให้ความร่วมมือด้านกิจกรรมหรือด้านการเรียนอย่างไรคะนอกนอกเหนือจากการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ท่านพูดมาข้างต้นนะคะ
คือ ถ้าถ้าจะให้ ให้ร่วมมือก็คือ ในส่วนของการเรียนเนี่ย ก็เมื่อเข้ามาสู่โรงเรียนเบญจมาราชรังสิตแล้วทุกคนเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ได้ฟันฝ่าอุปสรรคได้แข่งขันกับคนที่อยากเข้ามาตรงนี้ เมื่อเข้ามาแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนตามความสามารถของตนเอง ส่วนเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ย โรงเรียนได้มีโครงการที่จะส่งเสริม ในในทุกทุกเรื่องตามความสามารถของของผู้เรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องพละเรื่องดนตรีเรื่องของวิชาการตามกลุ่มสาระต่างๆเพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยลูกๆทุกคนควรจะต้อง ดูว่าตัวเองมีความถนัดทางด้านใด แล้วสนใจ ในเรื่องใดก็รีบที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมในกลุ่มสาระต่างๆให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง ส่วนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยจะมีโครงการที่เป็นนโยบายของ กระทรวงศึกษาธิการและก็ รัฐบาล ของพระท่านประยุทธ์ จันทร์โอชาเนี่ยก็คือในเรื่องของลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ซึ่งโรงเรียนเราเข้าโครงการในรุ่นที่สองก็จะเริ่มใช้ในม.ต้นม.หนึ่งถึงม.สาม ก็จะเป็นการฝึกให้เขาได้ ใช้ทักษะ เพื่อพัฒนาชีวิตให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ค่ะ ค่ะ การทำงานที่ผ่านๆมาในโรงเรียนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงใดคะ
คือ ต้องยอมรับว่าโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เป็นการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะจะ เป็น เรื่องที่ ที่ยากพอสมควรแต่อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงนั้นได้รับความร่วมมือจากไม่ว่าจะเป็นคณะครู ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย การที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรให้เกิดผล ทันตาเห็นเนี่ยมันบางทีมันทำทำยากต้องใช้ระยะเวลา แต่การประสานงานการความเข้าใจ ตรงกันตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราเข้าใจตรงกัน เรารู้เรื่องเดียวกัน ทำในสิ่งที่ตั้งไว้ ด้วยกัน ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นและตรงนั้นแหละมันจะเป็นการที่จะพัฒนาโรงเรียนเราไปสู่เป้าหมาย แล้วก็ทุกคนจะต้อง จะต้องทำหน้าที่ของตัวเอง มีความรับผิดชอบ มีหน้าที่แล้วต้องรับผิดชอบถ้ามีหน้าที่แต่ทุกคนไม่รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นแต่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นคณะครู ไม่ว่าจะเป็น นักเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คณะกรรมการนักเรียน นะก็จะต้องมาช่วยกันในการที่จะทำให้ทุกคน รู้จักหน้าที่แล้วก็รับผิดชอบในหน้าที่นั้น
ค่ะ และในอนาคตท่านมีแผนการว่าจะมีการพัฒนาส่วนใดบ้างคะ
คือการพัฒนาเนี่ยมันจะต้องแบ่งเป็นสองส่วนก็คือพัฒนาในตัว ตัวคน กับพัฒนาใน ในที่ไม่ใช่คน นะก็คือการพัฒนาเทคโนโลยีในขณะนี้เนี่ยเราได้มีการ ใช้เทคโนโลยีก็ ขยายผลไปยังครูโดยท่านอาจารย์ณรงค์เนี่ยเป็นแกนนำในการที่จะ พัฒนา ครูให้ใช้โปรแกรมในการช่วยในการจัดการเรียนการสอน ในส่วนของ นักเรียน ในปีนี้นะครับในปีนี้เนี่ยเมื่อเช้าได้ประกาศหน้าเสาธงไปแล้วก็คือ ในปีแห่งการส่งเสริมและรักษาวินัย ครูคิดว่า ถ้าคนเรามีวินัย สิ่งต่างๆมันจะตามมาเอง ถ้าคนขาดวินัย มันก็จะทำให้สังคมวุ่นวายเพราะฉะนั้น ลูกเบญจมะ ซึ่งเป็น มันสมอง และเป็นคนเก่งเพราะฉะนั้นคนเก่งเนี่ยจะต้องมีวินัยอยู่ในตัวเองด้วยถึงจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบและเป็นผู้นำในสังคมในอนาคตอันใกล้นี้
ค่ะ ทางด้านโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ศูนย์บางเตยนะคะ จะมีการพัฒนาอย่างไรบ้างคะ
ในขณะนี้ศูนย์บางเตยเนี่ยเรามีนักเรียนสามห้องสามชั้นหกห้องเรียนนะครับแต่ว่าการพัฒนาเนี่ยไม่ได้หยุดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทางชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณลุงสุขันโลโลหิตกุล ซึ่งเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์นี่แหละแต่อายุแปดสิบ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดแล้ว เป็นผู้ที่ได้ให้การสนับสนุนแล้วก็ชุมชนโดยอบต.แล้วก็โรงไฟฟ้าที่นครนเขต ต่อไปก็จะมีโดม ให้นักเรียนได้ใช้ แล้วก็ มีการพัฒนาจากสมาคมศิษย์เก่ามีห้อง smart classroom ปรับปรุงห้องเรียน แล้วบรรยากาศของ ที่ศูนย์บางเตยจะเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนที่ไปอยู่ก็จะมีความสุขครูบาอาจารย์ก็เป็น คณะเดียวกับที่สอนที่เบญใหญ่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่มีความแตกต่างแต่ว่าในเรื่องของสถานที่เท่านั้น
ค่ะ ในวาระเปิดภาคเรียนปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยากให้ท่านฝากถึงท่านผู้ชม นักเรียนและผู้ปกครองสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนโครงการหรือพัฒนาการพัฒนาในปีต่อไปที่กำลังเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ
ก็ต้องก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับท่านผู้ปกครองที่ บุตรหลานเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเป็นลูกเบญจมะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ปกครองได้ช่วยกันดูแลนะครับเพราะว่าการที่จะทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จได้มันไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนอย่างเดียว ต้องช่วยกันทั้งบ้านและโรงเรียนเพราะฉะนั้นบ้าน ก็ จะต้อง ให้การดูแลว่า นักเรียนเป็นอย่างไร มา พูดคุยกับครูประจำชั้นหรือครูประจำวิชาอย่าปล่อยให้ ผลการเรียนเลยเถิดไปแล้วมาแก้กันตอนหลังมันจะไม่ไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อเข้ามาโรงเรียนเบญแล้วเนี่ยก็อยากให้ได้ ใช้ความสามารถของตัวเองให้เกิดประโยชน์แล้วก็เป็นคนที่มี คุณภาพ เป็นกำลังสำคัญของสังคมต่อไปในอนาคต ส่วนลูกๆทุกคน ในโรงเรียนเบญ ก็อยากให้ได้ รู้จักหน้าที่และมีความรับผิดชอบรักษาระเบียบวินัยให้สมกับปีนี้ เป็นปีแห่งการส่งเสริมและรักษาวินัย ซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ยทางโรงเรียนก็คงจะได้จัดให้พวกเราได้ ได้ทำได้ เป็นผู้ที่เปี่ยมล้นไปด้วยวินัยและเป็นคนที่ มีคุณภาพเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของประเทศชาติในอนาคตต่อไป
พวกเราขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ ตอนนี้เวลาของพวกเราก็ได้หมดลงแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ตอนหน้ากับ BRR Talk ค่ะ สวัสดีค่ะ